เหมือนในนี่เลยอ่ะเหมือนในเหมือนเหมือนเหมือนในเหมือนดูหนังเรื่องทอเลยอ่ะ พี่เพชรขอบคุณค่ะพี่เพชรขอบคุณมากนะคะพี่เพชรขอบคุณมากค่ะ เหมือนดูหนังเรื่องทอเลยอ่ะพี่เพชรโหดมาก เกินเรื่องมากอ่ะ มันเท่มากเลยอ่ะ มันเดี๋ยวนี้มันมีของขวัญใหม่มาเหรอทำไมไม่รู้เรื่องเลยเพิ่งเคยเห็นเลยเนี่ย เย้ พี่เพชรขอบคุณนะคะ
พี่นุ่นขอบคุณนะคะ
เจอละเจอกันโกลานบาย
สวัสดีครับ
โอ้พอมาห้องเรารู้สึกว่าห้องเราเงียบเลย หุยพี่เพชรพี่เพชรโหดมาก พี่เพชรผู้อัปเดตตลอดเวลาและมีของขวัญใหม่ด้วย โหดมาก เกินไป เกินไป เกินไปแบบมาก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  โอ้ มาเราไปหา shany ดีกว่า เราไปหา shany กัน ก้าววินโกรันโด ฮัลโหล shany
Hello, นิตาสวัสดีค่ะ
ทำอะไรอยู่ What are you doing?
อ้าว Just talking, talking, talking. Thailand rainy days. Is it real?
อือหือ
This is real?
ชานี วิน
Thailand.
This is no, not I not sure, not sure.
아,
It is Photoshop,
보도장.
live live Photoshop.
아,
เธอเขาเปิดรูปรถเมล์แล้วก็มีเรือพายอยู่ข้างหน้ารถเมล์คิดว่ามันใช่ไหม <laughs> คิดว่ามันใช่หรือเปล่า
ขอบคุณค่ะ
ปีห้าสี่ไหมน้ำท่วม
아, long time ago.
I think so. I think so is a ten years ago.
아, ten years ago.
Oh. พี่ก้าวขอบคุณค่ะ พี่ก้าวขอบคุณค่ะ
We can do it, ทุกคน ทุกคน we can do it.
We can do it อุ้ยเขาจะปาดเรากลับมาทำยังไงดี อย่านะฝั่งเขาก็มีเทพเหมือนกันเด้อเราไม่ไว้วางใจshany เลย
제가 당신을 이기는 것을 보여드리겠습니다.
ผมจะแสดงให้คุณเห็นว่าผมชนะ
โอ้ really really
야, I don't know. <laughs> Yes, my family can do it.
แปดอันแปดคนแปดคนทุกคนขอแปดคน ขอของขวัญแปดคนค่ะ
We can do it, ทุกคน
แปดคนค่ะแปดคนอีกห้าคนอีกสี่คน อีกสี่คนอีกสามคน อีกสองคน
One.
อีกหนึ่งคนอีกหนึ่งคน
We can do it.
อีกหนึ่งคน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 อีก หนึ่งคน
We can do it.
คูณสองค่ะทุกคนคูณสองห้าสิบวิคูณสอง
We can broke it.
สอง
No, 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 no. 마이미탕, 오케이.
โอ้ยพี่เก้ายูนิลูกแรกของวันนี้ เก้ายูนิลูกแรกของวันนี้ ขอบคุณนะคะ ลูกแรกเลยของวันนี้ยูนิลูกแรกของวันนี้โอ้
귀여워.
โอ้จงชันึกว่าชาที่ตามมาแล้ว
No!
ชานี่
예.
อย่าอย่าคิววินมีนะ ต้องบอกเขาว่าอะไรวะอย่าฆ่าวินฉัน
Sorry, Nita. I can't do it. 나는 이길 수 있다. I can win! I can win!
นั่นเขาจะปาดเราปะเนี่ยเอาดีๆนะฉันกลัวแล้วนะ
I can win, ทุกคน so we can do it! Wake up!
Fighting fighting fighting
Let's go to ninety-nine!
Fighting fighting fighting
Uh,
เขาไม่ปาดหรอกละล้างปาดแล้วจริงหงอจริงหงอของขวัญใหม่สวยมาก
Nita.
มีของขวัญใหม่มากี่อันน่ะที่ต้นไม้ไปไหนไม่รู้
Nita, are you okay now?
หืม
Are you okay now?
โอเค
Okay is good.
Good.
Today is so strong?
Yes.
Do you know team match?
ฮะ
Team match, let's go team match.
คิมเมจิ
토큰
What does it mean คิมเมจิ
Ah, team match is wait, uh, I will invite another.
อืม
Wait, I will invite another two two match. Strong.
คือดึก
Wait, I will invite strong. 맞아, 근데 메시지 없네.
อืมทำไมมันค้างเล่นสี่จอจับสอง battle two two team four
Nita, do you have any friends?
โอเคเอ่อ let me check
Okay, I will invite another.
อือหือ
นิต้าสวัสดีค่ะ
ชวนปาล์มคนเมื่อกี้มาเล่นด้วยดีกว่า
ว้าว
อืมปาล์ม
อ๋อสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คนนี้ชานี่เป็นคนเกาหลี
อ๋อเราจะต้อง
เขาชวนเล่นเขาชวนเราเล่นทีมแบบสองสองชานี่ you shany you interview you in ต้องเรียกบอกว่าอะไรวะเนี่ยทีม
ได้ได้ ค่ะฟัง
โอ้
This is my friends.
ค่ะโอ้
ฮัลโหล
ค่ะ
มาเรามาไทยกับเกาหลี battle
เราก็เรียนคือห้องความไม่ค่อยมีนะ
ไม่เป็นไร
โอเคมา
เอาอุ้ยกดผิดนะกดเป็นกดผิดนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
งั้นตาหน้านะ
ทุกคน เดี๋ยว
shany next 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 flight I want to with my friend.
Yes, sure, that's okay. Good.
โอโอเคโอเค
ทุกคนถึงจะทัก ว่า
And this time you are mine.
โอเค
You.
Fighting
เราก็
Fighting my girlfriend, Nita.
ยัง โหยอะไรพี่ตาเขามีแต่คนสวย
Nita, Nana is my friend. She's very เจ้าชู้ in Kaoli.
ไม่เจ้าชู้
ชื่อ
ๆอุ้ยเขา น่ารักมากเลยอะ
What is your name?
สปีดกับ
นานานา
ค่ะ นั่นนะค่ะ
นานะ
กกหนูต้องเข้าแล้วนะ
อืม สวัสดีค่ะ
นานะ
นิค่ะ
อันนี้ชื่อนานะ อันนี้ชื่อ
나 나, 저기 니타님 은 태국의 슈퍼 스타.
ชมพู อ๋อเอาเขาเป็นคนเกาหลีเนาะ
อันนี้
โอ้
เห็นเป็น
ไม่
ซูเปอร์สตาร์
ชื่อไทย
เขาเป็นคนเกาหลี
ซูเปอร์สตาร์
อืม
Is his
พี่
she name is Palm.
พี่นิน
빰!
ปามปาม
Yes.
빰!
ปามพี่ปั๊ม
สี่สิบสองคนค่ะทุกคนขอสี่สิบสองคน
น่ารักอ่ะเฮ้ยขอบคุณค่ะ
สี่สิบสองคนสี่สิบสองคน
อุ้ยแมวอัพห้องหนูด้วยอะ
โอ้
ทุกคนฉันเล่นสี่สิบสองคน
พี่ชาดขอบคุณค่ะพี่โกฮันขอบคุณค่ะพี่ชาดช่วยด้วยพี่โกฮันช่วยด้วย
ฮึบ ฮึบทุกคนฮึบ พี่ชาเดี๋ยวมึงไปก็ส่งกุหลาบก่อน
Thank you.
뽀뽀! 꾼상사꾼!
ว้าวขึ้นบนลงล่างได้นะคะทุกคนขึ้นบนลงล่างได้
สู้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  มามาพี่ชาติพี่พี่ชาติพี่ชาติช่วยด้วยค่ะพี่ชาติ
แหมขอบคุณ
พี่ก้าวเรา battle อยู่พี่ก้าว
อีกประมาณ สิบโว้ว
애니 애니 알아요?
มีต่อเวลาด้วย
그거 뭐야?
เราจากคนเราเป็นคนเมื่อกี้แบบว่ารอบอุ้ย
오!
พี่ก้าวขอบคุณค่ะ
니따 땡마
โอ้
อัน
땡마
ยขอบคุณค่ะพี่น้อง
빵!
โอ้
อันนี้ของขวัญใหม่เหรอ อันนี้คือของขวัญใหม่เหรอกอริลล่าไม่เคยเห็นเลยอ่ะ
พี่ เก้าเก้าทำถึงมากค่ะ พี่เก้าเก้าทำถึง
หรือหนูยังไม่เคยได้
니타 사랑 해!
โอ้
니타 I love you!
ทำถึงมาก
You're
ส ลังเฮสลังเฮ
today you're rich!
นานาสู้ๆ fighting
Let's go money 셰셰.
ยายมันช่วยเขา
ชานี่ชานี่ say say thank you พี่ ก้าว
I think I just
피다오 thank you.
and the right.
หนาว
피 다오 니타 티락 피다오 thank you.
หนาว
ของขวัญใหม่ใช่ไหมเนาะใช่ไหมใช่ไหมไม่เคยเห็นเลยอะกอริลล่าอันเมื่อกี้
อ๋อแสดงว่าติดคูณแน่เลยใช่ไหม
ไม่แน่ใจมองไม่ทันมันน่าจะใช่น่าจะตอนคูณ
แสดงว่า โอ้โห
니 타 티락 피
พอดี
พี่
다오.
พี่เก้าเก้าทำถึงมากค่ะ
พี่ก้าวพี่ก้าวตาหน้าหนูจะอยู่กับปาล์ม
아 핑 까오
อ๋อว่าจะมาเก็บ
นี่
หนูจะตาหน้าพี่ก้าวตาหน้าหนูจะอยู่กับปาล์มหนูจะเป็นทีมไทยกับเกาหลี
เอ่อ
battle กัน
핑 까오
ไทย Thailand versus เกาหลีทุกคน
아 니타 티 라
เออ
เพื่อนนักสู้
เยปัว
푸 아 니 타 푸아
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
피까오
พี่ก้าว
ขอบคุณค่ะ
อุ้ยเขาพูดไทยได้ด้วยน่ารักจัง
ขอบคุณค่ะ
But Nita is my girlfriend today.
ว้าว
Really? From today?
โอ๊ยเดี๋ยวแป๊บนึงฉันบอกนะ
ต่อไปเดี๋ยวตาต่อไปเราจะเป็นทีม
Yes.
ได้เลย
ไทยกับเกาหลี
ทุกคนเราจะไทยกัน
Nita, Nita, shany is Zhao Chu.
<laughs> สวัสดีค่ะ
No!
สวัสดีค่ะ
Age.
พี่เจ สเตอร์สวัสดีค่ะ
He has many, he has many kids.
นานาชอบผู้หญิงแล้วนั่นอ๋อเขาน่ารักเนาะเขาน่ารักตะมุตะมิมากเลยอ่ะ
อิน ใช่
ใช่ทุกคนติดตามได้นะคะติดตามได้หมดเลย
ชันชันนี่ชันนี่ your your friend how how old Nana how old are you
Uh, how, how old are you? Oh, my old age?
응.
ฮะ
Uh, my age is twenty-seven.
อ๋อ
twenty seven
น้องน้องรุ่นน้อง
อายุยี่สิบเจ็ด
น้องกว่าเราปีหนึ่งเนาะ
Mm.
อืม
พี่
And you?
ชานี่ how old how old are you I I don't remember
삼십일.
สามสิบเอ็ดโอเค
Nita, and you? And
อืม
อืมเอ่อ
you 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 is on on me of Nana on me
Yeah, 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 yeah. Nita, how are you? Nana asking your age.
เปิดเด็กทันไหม
몇 살이래?
twenty eight
twenty-eight.
yes
หนูแปลภาษาล้อเป็น
Your friends?
twenty eight same
아, twenty-eight. 그 니타 형이다.
아, 티,
มาทุกคนทีมไทย
안,
มาต่อไปทีมไทยเราทีมไทยเราสู้สู้
สู้
띠요 스피스
ทีมไทยเราสู้แต่ว่าตอนนี้เทพหายหมดแล้ว
เทมหายหมดแล้วพี่เดียสวัสดีค่ะพี่เล็กสวัสดีค่ะมาดูกันว่า challenge เท่าไหร่ทุกคนไทย versus เกาหลีค่ะทุกคนสู้ๆ
ทุกคน เจ้าชูทีม let's go.
ไม่เจ้าชู
เดี๋ยวเดี๋ยวเปิดเพลงบางระจันให้
Hey Nana.
Why?
สู้สู้ไปสู้สู้พวกเราสู้สู้ค่ะ
받아들여.
ค่ะทุกคนฝากขอโทษหน่อยนะขึ้นบนลง
ยอมรับมัน
ใครเข้ามาฝากขอจอขอใจหน่อย
용남 만 เจ้า
โอ้
ไม่
shany don't kill me อ่ะ
พี่แอนไพลินสวัสดีค่ะ
ไม่
shany kill me
พี่เดียขอบคุณค่ะ
I kill you.
นี่เดี๋ยวปั๊มเปิดเพลงบางระจันให้นุ่นเปิดเพลงบางระจันให้
มีขอบคุณค่ะคุณมี
ทุกคนไปส่งไปส่งกันได้นะคะไปส่งกันได้
เจ้าชูทีม let's go เจ้าชูทีม
สู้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 เราสู้สู้
ทำไมมันไม่ลองสักทีอะ
ทีมเจ้าสู้สู้สู้
แต่ได้นุ่นอยู่ข้างนอกเนาะไม่งั้นพาเขียนหน้าเล่นแล้วเนี่ย
<laughs>
พี่มิกสู้เขาทุกคนฮึบ
ไป
ฮึบ
ทีมเราเป็นทีมไทยคนเราเป็นทีมไทย
Go on, thank you.
ไทยไทย with Korea
อืม
I miss you.
มีเอสโคเรีย
อื ม
วิเขาน่ารักกันหมดเลยเนาะน่ารักจังจึ๊ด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 จริงๆนะกลืนกลืนกับเนี่ยเนี่ยดาราเกาหลีน่ารักดี
โหคูณสามคูณสาม
เฮ้ย ทุกคนคูณสามค่ะนุ่นคือ the best
คูณสามคูณสาม
Twenty-nine.
ยี่ขอยี่สิบเก้าคนขอยี่สิบเก้าคนทุกคนขอยี่สิบเก้าคน
คนทุกคนสู้เขาสู้เขา
My
ขอยี่สิบเก้าคนค่ะขอยี่สิบเก้าคน
พี่ตาสู้ๆยี่สิบเก้าคนค่ะทุกคนทุกคนลงร่างได้ค่ะ
สู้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 ทุกคนสู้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 อีกสิบอีกสิบสิบสิบห้าคนสิบห้าคน
ช่วยๆกันนะทุกคน challenge จะได้สำเร็จค่ะ ช่วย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 กัน
อีกสิบห้าคนสู้สู้ช่วยกันหน่อยค่ะช่วยกันหน่อยค่ะ
ช่วยกัน
나나 팀 let's go.
คนไทยเราสู้สู้ พี่ชาติพี่ชาติช่วยหน่อยค่ะพี่ชาติสู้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 เร็วเร็ว
ได้เลย อีกอีก อีกไม่กี่คนค่ะ
ทีมเจ้าชู let's go.
อีกอีกอีกนิดเดียวห้าคนห้าคน
ห้าคนค่ะทุกคนห้าคน
ห้าคน ห้าคน
สี่คนสี่
สามคนอีกสามคน
Let's go.
อีกสามคน
สองอีกสองเดียวเองอ่ะพี่ชาช่วยหน่อยค่ะ
ไม่ผ่านนะ ไม่ผ่านอดได้คูณสามเล
อุ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรเกรงใจเกรงใจ
ย
เย้กูสู้กูสู้กูสู้เจ้าชูที
โอ้ ทุกคนมีนวมมีนวมมีนวมนะ
สิงโต
โอ้
from โจลี่
โอ โอ
แล้วประเด็นคือเรามาคู่กันนนเทพไม่มี
้ อืม
พี่ตอด
Four
เละแล้วเราเละแล้วอ่ะ
มีนวมไหมทุกคนมีนวมไหมช่วยช่วยหน่อยนวมไหมคะ
four มา ทำไมช่วย
Yes, I think so too. มันจะบาเลนที่ขอบคุณค่ะแลมบาขอบคุณค่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไร
มีใครมีนวมไหมช่วย
Oh, beer.
ใช่ใช่ช่วยช่วยหน่อย
เละ เละตุ้มเป๊ะ
เออไม่นวมเป็นนวมไหม
ว้าว
เอ็ม วี พี เก่ามีแต่คนไทย เอ็ม วี โอ้โหเราจะเอาอะไรมาสู้
엠브이피
สงสารนี่คะแนน
พี่อยากพี่อยากของรุ่นรอยิง
คะแนนห่างเกินใช่
คะแนนห่างมากอ่ะอันนี้เขาติดคูณปะเนี่ย
เจ้าไม่ไม่มีเทพอยู่เลย
ประเด็นคือเราไม่ติดคูณด้วยไง
ใช่แต่เขาน่าจะติดคูณ
อืมน่าจะติดคูณสองด้วย
나나
อืม
나나
응. 왜?
อันนี้คือใครอ่ะ
니타 사랑해 한 번만 해주라.
네?
เทพหายไปไหนหมดนั่นนะสิเทพไปไหนหมดแล้วเทพหาย
โห
คะแนนสี่สิบโอ้ยทุก
ไปแล้ว
랑
คนเขินเลยอ่ะ ใช่มีแต่คนไทย แต่ว่าเราไม่ค่อยมีไง มีสวัสดีครับ
อืม
랑망 남았지?
เดี๋ยวนะ
ไม่มีใครช่วยแล้วตอนนี้
เรา เราไม่มีคูณแล้วเราก็ไม่มีนวมด้วยมีนวมปะ มีนวมไหมให้นุ่นหน่อยเผื่อนุ่นจะเอา
Yes, right. 니따, 니따, you know 사랑해?
Yes I know สลังเฮฉันรักคุณ
어, 니 따 사 랑,
สู้ๆค่ะทุกคนฮึบเทปชาติหมด เอานวมเอานวมเอาเอา
ฮะ
นิทา사랑해
นวมเอา
니타 사랑해.
มีแต่ค้อนอ่ะปาไม่มีนวมเลยอ่ะนุ่น
สลังเฮ อืมยี่สิบปีอื
ไปสู้
มแพ้แล้วโอ้
โอ้โห
โอ้เขาใส่นวมใส่หมอกได้อ่ะ
นี่ไงเมื่อกี้เราไปยิงเขาไว้เยอะไงเขาเลยมายิงเราเลย
띵 또
โอ้ แพ้แล้ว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 อะเสีย
조
แคบไม่อยู่แล้วแคบไม่อยู่เหมือนกัน
เสียเลย เสียเลยคนไทย
요
Okay, okay.
เสียเลยเสียเลยโอ้ย
Please.
พี่เมย์ขอบคุณนะ
เศร้าเลยอ่ะ
นุ่นเราจะแข่งอีกเหรอ
ไม่รู้เอาไง
เอาไหมล่ะเอาวนไหมวนบ้างอย่างเงี้ย
วนวน
วนก็ได้
วนฉันพี่อยู่กับนานะเหรอ
โอเคได้ วนกันเมื่อกี้ปั๊มอยู่กับใครนะนะใช่ไหม
ใช่ปาล์มต้องอยู่กับ shany
อ่าโอเคครับ ไปทุกคนรอบสุดท้ายครับมา
Last.